สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนูนาจะพาไปดูเคล็ดลับการทำผมทรง Spiral Wave ค่ะ กับพี่ทอฟฟี่เซเลบคนดังในออนไลน์ที่สวยล้ำอินเทรนด์มาก ๆ สวัสดีค่ะพี่ทอฟฟี่
สวัสดีจ้า
พี่ทอฟฟี่คะหนูนาอยากถามว่าทำไมตอนนี้เนี่ย ผมทรง Spiral Wave ถึงได้มาแรงขนาดนี้ล่ะคะ
นี่เลย
เฮ้ย นี่มัน Spiral Tourmaline จากเลซาชานี่นะวินี่รู้เปล่าอันเนี้ยเขาเลือกก่อนนะ
เอ๋ยอย่ามามั่วเลือกก่อน
เขาเลือกก่อน
อย่าเลือกก่อน
โอเค งั้นเริ่มกันเลย
โอเค พันรอบแกนแบบนี้
ขอสามคำค่ะ
มันง่ายมาก
ผมไม่เสีย
ทัวร์มารีน
เลอซาชา เฮ้ย ดูสิคะ สวยจังเลยค่ะ
เห็นไหมหนูนาทำได้ ทอฟฟี่ก็ทำได้ค่ะ